โอ้โห ว้าวนี่ที่ไหนเนี่ยทำไมคุ้นเคยจังเลย โลกสี่เหลี่ยมแบบนี้ นี่มันไม่จริง Minecraft ว้าว I love Minecraft guys เสียใจไม่ใช่ Minecraft นะครับ แต่ว่าเป็นเกม Star Simulator เอาละเกมนี้เป็นเกมขยายพื้นที่นะครับ แต่ว่าจะเป็นการขยายพื้นที่บนดาวส่วนตัวของเราเว้ย นั่นหมายความว่าผมนั้นจะสามารถสร้างโลกใหม่สร้างดาวใบใหม่นะครับ ที่สามารถทำให้คุณผู้ชมนั้น connect เข้ากับผมได้ ผมจะรับคุณผู้ชมทุกคนเข้ามาเป็นประชากรของผมเอง ใช่แล้วนี่จะเป็นโลกของผมเว้ย ตามคอนเซปต์ของเกมเกมนี้ Your head will create your world หัวของเราจะเป็นตัวกำหนดในการสร้างโลกของเรา เป็นไงคำคมสุดบาดใจนะครับ แต่หัวที่พูดถึงนั้นอาจจะเป็นหัวเข่านะครับ หรือว่าหัวนิ้วแม่ตีนของผมก็ได้ในการสร้างโลกใบนี้ขึ้นมา แนะนำตัวแป๊บหนึ่ง Hey guys it's your boy พระเจ้าสตีฟในดวงใจพวกคุณ ในวันนี้ผมจะมาสร้างโลกในอุดมคติของผมเอง ใช่ผมใจกว้างมาก ผมจะเปิดรับประชากรเป็นคนดูที่อยู่ทางบ้านด้วย เพียงแค่คุณนั้นจะต้องโอนเงินมาให้ผมคนละ ห้าหมื่น บาทนะครับ และผมนั้นจะให้คุณเป็นประชากรในโลกของผมเอง และในตำแหน่งของทาสนะครับ ผมจะใช้แรงงานพวกคุณทุกคนแหมผมนั้นรอไม่ไหวเลยนะครับ คุณผู้ชมอย่าลืมที่จะสมัครกันเข้ามาเยอะๆในตำแหน่งของทาสนะครับ ผมต้องการทาสเป็นจำนวนมาก ผมเป็นพระเจ้า ผมไม่อยากมาตัดไม้เองแบบนี้ พวกเราจะปกครองกันด้วยระบอบเผด็จการนะครับ โดยมีผมนั้นเป็นเสียงข้างมาก ใช่ ผมนั้นใหญ่ที่สุดแล้ว เอาละเรามาสร้างโลกของเราต่อเลยดีกว่า โว้วนี่อะไรเนี่ย ไม้อยู่ตรงนู้น alright guys เราต้องตัดไม้ไปเรื่อยๆ แล้วนี่อะไรเนี่ย เครื่องเลื่อยไม้ มันคืออะไรนี่ เราสามารถสไลด์ออกมาเป็นไม้แผ่นได้ แต่ว่าเราต้องเสียเอ่อสิบห้าไม้ของแท้ แล้วผมจะต้องเอาไปสร้างอะไรวะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ ขยายตรงนี้ก่อนแล้วกัน ผมยังไม่อยากจะสไลด์ไม้แผ่นนะครับ เพราะผมไม่รู้ว่ามันเอาไว้สร้างอะไร นี่ไงเจอแล้วตรงนี้ต้องใช้ไม้สไลด์ โอเค เดี๋ยวเราแปลเปลี่ยนเป็นไม้สไลด์ก่อนคุณผู้ชม อึบ อึบ อ่า เหมือนเราต้องรอด้วยนะ ประมวลได้ทีละอัน เกมเกมนี้มันมีการเติมไหมอะเออ ไม่น่ามีการเติมนะ ผมไม่เห็นปุ่มเติมเงินเลยอะโอ้คุณผู้ชม คุณผู้ชมดูโลกใบนั้นสิ เขาไปไกลกว่าผมได้ยังไง ฉันพระเจ้าสตีฟสร้างโลกนะเว้ย ทำแบบนี้มันหยามกันเกินไปละ ผมโมโหมากๆคุณผู้ชม ตอนนี้เออหัวแบบไฟลุกแล้ว เอาละ จัดไป นี่โลกใบใหม่ของฉัน What the ต้องใช้บล็อกอันนี้ อ๋อ โอเค บล็อกอันนี้เราสามารถขุดเอาจากตรงนี้ได้ nice โอ้ โลกใบใหม่ของฉัน เดี๋ยวดูการตัดไม้ระดับพระเจ้าซะ ตัดไม้แบบพระเจ้า นี่แหละคุณผู้ชมนี่เป็นพลังของพระเจ้าที่แท้จริงนะครับ ในการตัดไม้เป็นไงน่ากลัวป่ะตัดให้แบบรวดเร็วด้วยความเร็วสูงสุดนะครับ สร้างกันต่อไปเลยยี่สิบห้า โอเค ส่วนอันนี้ ไม้กูไม่พอ โอเคไม้พอละเหลือแต่ ไอ้แร่อันนี้นะครับ สวยงามมาก จืดอันนี้คืออะไรเนี่ย ต้องแบบแปรรูป แล้วมันต้องอีกนานแค่ไหน เราถึงจะไปเจอไอ้เครื่องแปรรูปนั่น นี่ต้องใช้ห้าสิบอัน ตายละ เกมนี้ ยาวๆอะไรอย่างนี้ เติมก็ไม่ได้ด้วย นี่ไงที่แปรรูป โอ้โห ยี่สิบห้าอัน โอเค รอก่อนนะยี่สิบห้าอัน โอ้นี่อะไรเนี่ย สามารถตีบวก pickaxe เราได้ Are you kidding me? นี่มันเกมดี guys ใช้ไม้ แล้วก็ใช้เอ่อไอ้แร่ทุบเนี้ยผมสามสิบอัน โอเค เดี๋ยวค่อยหาแล้วกัน <laughs> เดี๋ยวค่อยหาแล้วกัน ทรัพยากรใช้เยอะจังเลย เอาล่ะ ผมจะพยายามขยายพื้นที่ให้มันได้เยอะๆก่อนนะครับคุณผู้ชม เฮ้ย ผ่านไปเป็นเวลาสามนาทีนะครับ เอาล่ะ ผมสามารถปลดล็อกอันนี้ได้ โอ้โห เครื่องตีขวานรูปแบบใหม่ โอ้โห ตายหาแล้วกู มัน power บวกสองนะครับ เอาล่ะ เดี๋ยวผมจะพาไปดูที่ที่ผมปลดล็อกไว้ว่าผมปลดล็อกอะไรได้บ้าง ตรงนี้นะครับ ผมเพิ่งปลดล็อกเอ่อที่รับซื้อไม้นะ คือเขาก็ผมจะรับซื้อไม้ต่อเราไว้ห้าสิบอันในราคาห้าบาท ซื้อไปแล้วเราได้อะไร ผมไม่รู้เหมือนกันนะครับ แต่ผมคิดว่ามันน่าจะเป็นค่าเงินที่เอาไว้ใช้ต่อ แต่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเอาไว้ใช้ทำอะไรณตอนนี้ ส่วนอีกที่หนึ่งที่ผมปลดล็อกเออ เป็นประตูมิติเร้นลับนะครับ ที่จะพาพวกเราเข้าสู่นรกไม่ใช่ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันจะพาเราไปไหน แต่ว่ามันต้องใช้ ไอ้ก้อนแร่ที่มันตีอ่ะหนึ่งร้อยอัน ซึ่งกูขี้เกียจ เอาเป็นว่าเป้าหมายหลักของผมนะตอนนี้ก็คือการอัปเกรดเว้ย pickaxe นะครับกับอัปเกรดขวานของเราก่อน โอเคป่ะ เดี๋ยวผมจะขออนุญาตฟาร์มแป๊บหนึ่ง มา ผมว่าผมนั้นพร้อมที่จะทำ pickaxe แล้วคุณผู้ชม นี่ แปลงร่างเป็นเลเวลสองโอ้ สุดยอดไปเลย มันกลายเป็นสีเขียวใช่ไหมมันจะขุดเร็วขึ้นกว่าเดิมเปล่าวะ ว้าวขุดทีได้สามเว้ย เฮ้ย เร็วมากเร็วมากนี่แจม โอ้โห ประหยัดเวลา อย่างนี้ดิ สิ่งที่ผมต้องการคุณผู้ชม เราเก็บได้เร็วมากขึ้นกว่าเดิมนะครับ และผมนั้นชอบมากๆ เอาล่ะ เดี๋ยวอัปเกรด axe ของเราต่อเลย นี่ ไหนลองตัดไม้ ตัดโอ้โห โคตรเร็ว ปกตินะครับไอ้ไม้อันนี้เว้ยมันจะตัดช้ามาก ถ้ามันเป็น axe level หนึ่งนะ นี่แต่นี่ตัดทีนึงแบบหายไป สองสาม ท่อนเลยโหแม่งโคตรแจ่ม ถ้าเราลองมาสังเกตดูดีๆนะครับ มันคนละสีกันเว้ย อันนี้มันสีออกฟ้าๆนะครับ ส่วนไอ้นี่มันเป็นสีม่วง ชิบหายละ มีวัตถุดิบเกิดใหม่ <laughs> บ้าจริงๆเลย ลองขยายพื้นที่ต่อไปนะครับ เนี่ยมันเป็นวัตถุดิบใหม่เว้ย แถมต้องใช้ไม้ที่แบบเพิ่มมากขึ้นกว่าเดิม เป็นหลักร้อยแล้วอะ What the นี่คืออะไรเนี่ย เป็นที่ตีบวก หรือว่าเป็นอะไรเนี่ยคุณผู้ชม เนี่ยทำไมมันมีศูนย์ทับหนึ่ง มันคืออะไรอะ What the heck เหมือนผมจะต้องหาอะไรมาให้ได้ก่อนหรือเปล่า เหมือนผมต้องหานี่มาให้ได้คุณผู้ชม ใช่เลย ถ้าจำไม่ผิดมันอยู่ตรงนี้ เหมือนเราต้องขยายไปเก็บของตรงนี้ก่อนหรือเปล่า เน่ แล้วเราต้องค่อยๆขยายไปด้วย เราไม่สามารถที่จะแบบขยายซีกเดียวแล้วก็ไปตรงนู้นได้นะครับ เหมือนเกมบอกมึงอย่าโกง มึงอย่าโกง เอ้า แล้วคราวนี้จะไปต่อยังไงอะ Dude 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 มันตัดทางแบบนี้เราเลย แต่ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร ผมคิดว่าไอ้ประตูมิตินี้นะครับ มันน่าจะพาเราไปตรงนี้นะ ซึ่งในระหว่างนั้นก็ผมผมก็นะฟาร์มไปเรื่อยๆ จะสังเกตได้ว่าผมนั้นมีครบแล้วนะครับ ตามวัตถุดิบ yes ประตูมิติอ่ะอ้าว Oh my god มึงต้องค่อยๆสร้างกูเกลียด โอเค ตัดกลับมานะครับ ผมไม่รู้ว่าผมอัดไปนานแค่ไหน แต่ว่าน่าจะสักพักใหญ่ๆเลย คืออย่างนี้ผมไปเก็บรวบรวมทรัพยากรมานะครับ จะสังเกตได้ว่าตอนนี้นั้นผมมีทรัพยากรเยอะมาก ตั้งใจที่จะเอามาอัพอาวุธนะครับ เป็นเลเวลสามเว้ย คือเกมนี้มันต้อง grinding เองทั้งหมด คุณเติมไม่ได้ I am โคตรเซ็ง เอาละกลายร่างเป็นเวลสาม Oh my god pickaxe เวลสาม guys เอาละเดี๋ยวจะเป็น axe เวลสามด้วย Yes queen โอ้โหยของที่กูหามา หมดหมดเลย ไม่ค่อยต่างจากเวลสองเท่าไหร่นะครับสำหรับ pickaxe อันนี้ แล้วผมนั้นก็ขยายอาณาเขตไปเรื่อยๆครับคุณผู้ชมครับ จนเรานั้นเเห็นดวงตาเห็นธรรม <laughs> ตรงนี้เป็นที่แรกที่จะต้องใช้เงิน ใช่ มันเป็นที่ใหม่ที่คุณจะต้องเออใช้เงินสองร้อยนะครับในการเข้าไป แล้วเงินถามว่าหาจากไหน หาได้จากการที่เรานั้นเอาของพวกนี้ไปขายนะครับ มันจะมีร้านขายของอยู่ตรงนี้ก็มีใช่ เราสามารถขุดแร่พวกนี้ผมแล้วเอาไปขายได้ อย่างถ้าสมมติถ้าผมจะขายก็ผมเออหนึ่งร้อยหกสิบเจ็ดนะครับ ได้มายี่สิบบาท คุณผู้ชมยี่สิบบาท เฮ้ย แต่ว่าเวลาขุดครับผมมันขุดไอ้แร่นี้ได้เร็วมากขึ้นกว่าเดิมนะ เออ เร็วกว่าเดิม แต่ไอ้แร่สีฟ้านี่หายากพอสมควรนะคุณผู้ชม เพราะว่ามันมีน้อยฮู้ นี่อะไรเนี่ย เงิน จริงเหรอเงินจริงเหรอเอาละเดี๋ยวฟาร์มดีกว่า ไหนดูดิเงิน โอ้สมบัติแล้วเราสามารถเอาแร่สีฟ้านี่มาขายได้ด้วย แจ่มอยู่นะเนี่ยว้าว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  What is this เราสามารถซื้อได้เหรอ ซื้อผ่าน Robux <laughs> นี่เป็นสิ่งแรกที่สามารถซื้อได้ด้วย Robux guys ผมก็ผมรับเอาไว้ทุกโอกาสอยู่แล้ว และไม่เพียงแค่นั้นเราสามารถซื้อได้หลายๆรอบ <laughs> This is epic I love this game เอาล่ะตะกี้ผมเพิ่งปลดล็อกตรงนี้ไปนะครับด้วยเงินสองร้อยบาท และพอเราเข้ามาข้างในตรงนี้นะครับ มันครับผมใช้แร่สีม่วงนะครับในการเอ่อขยายทาง ใช่แร่สีม่วงอันนี้ และนี่ก็คือแร่ใหม่ล่าสุด ที่เราได้มามันเป็นเอ้ามันเป็นสีม่วงเหมือนกันนี่หว่า what the กูนึกว่าเป็นแร่ใหม่ แต่ว่ามันมาในรูปแบบของหินงอกหินย้อยนะครับคุณผู้ชม ปะโถเอ้ย ตัดกลับมานะครับคุณผู้ชม ผมไปฟาร์มจนปลดล็อกตรงนี้ได้ละและผมก็เจอทอง นะครับ นี่ ขุดเจอทองที่ตรงนี้ตรงนี้ก็เจอทองเหมือนเราขุดมาแค่เอาทองเดี๋ยวเปล่าวะ กลายเป็นว่าที่ตรงนี้แม่งหลอกกู มันเป็นที่ที่ให้เราแค่มาเอาเงินเฉยๆนะครับส่วนตรงนี้ผมค่อยๆขยายไปเว้ย เราจะเจอกับหินงอกหินย้อยมากมายนะครับซึ่งตรงนี้เป็นจุดฟาร์มที่ดีมากๆนะเราจะต้องค่อยๆไปคุณผู้ชมต้องระวังนิดนึงหินย้อยเยอะมากถ้าเกิดคุณมี pickaxe กระจอกนี่จะต้องใช้เวลานานนิดนึงนะครับแล้วผมก็มาปลดล็อกตรงนี้เจอเว้ย มันคืออะไร มันเป็นแร่แบบใหม่คุณผู้ชม สีชมพูนะครับ ปลดล็อกตรงนี้ล่ะได้ไหมได้เอ้ยเดี๋ยวดิ ทำไม ทรัพยากรผมมันไม่ลดลงวะ เกมนี้มันมีบั๊กเปล่า โอเคนี่ใช้สีชมพูละ เนี่ยคุณผู้ชมดูดิทรัพยากรผมมันไม่ลดลงเว้ย มันคืออะไรอ่ะ อันนี้นี่ผมบอกเลยนะครับผมไม่ได้ ใช้แฮกหรือว่าไม่ได้ใช้อะไรทั้งสิ้นนะเว้ยเพราะตะกี้มันยังลดลงอยู่เลย แล้วกลายเป็นว่าตอนนี้นั้นมันไม่ลดลงแล้วโอ้ my god เฮ้ยงี้กูโกงเกมได้เลยไหมเนี่ย โอ้ my god Hacker Vision แมวแมวแมวแป๊บนึงผมรู้สึกผิดว่ะ ผมควรออกแล้วเข้าเกมใหม่ดีไหมวะมันเหมือนมันเป็นบั๊กนะครับซึ่งเออผมเล่นเกมนี้มาเกือบจะสองชั่วโมงแล้วเหมือนเขาสงสารผมหรือเปล่าแบบโอ้มึงเล่นนานยังเลยนี่เลยกูให้สูตรเอ่ออมตะไม่ใช่สูตรอมตะให้สูตรโกงของนะครับสามารถใช้ได้เรื่อยๆโดยที่ของไม่ลดอะไรประมาณนี้ น่าสนใจน่าสนใจ เอาล่ะผมว่าผมพอดีกว่านะครับสำหรับเกมเกมนี้ โดยรวมเนี่ยเป็นเกมที่เสียเวลาชีวิตพอสมควรเลยทีเดียว ผมเล่นไปชั่วโมงครึ่งสองชั่วโมงแล้วมั้งผมจำไม่ได้ เดี๋ยวต้องไปดูเวลาก่อน แต่เอาเป็นว่าเป็นเกมที่ต้องใช้เวลานานพอสมควรเลยนะครับ กว่าคุณจะปลดล็อกเอ่อ map ต่างๆได้ ถือว่าเป็นอีกหนึ่งในเกมที่ดีนะ เป็นเกมที่ดี คุณผู้ชมควรที่จะมาลองเล่นสนุกมากๆ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์เอาไว้ให้ วันนี้ไปละ บ๊ายบาย